สวัสดีครับรายการ
เออ
GMG ครับ
GMG ครับ Goodbye Mama Gamer ครับ วันนี้เราจะมาสอนปาระเบิด map Luxville โอ้โห สุดยอดมาก
ครับ
ตอนนี้รอทีมงานก่อนนะ
ตอนนี้ผมรอไก่
มานะครับ มานี่ครับ ทีมงานไปไหนครับ
คนนี้ขี้อายครับขี้อาย
ไอ้นี่มัน <laughs> ไอ้นี่ครับ ไมค์เสียครับ on TS ไม่ได้ เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย
แต่ได้ยินนะครับ
โหตกใจหมดเลย นี่ครับ คนนี้ชื่อแบทครับตัวผู้ชายกากๆนะ
เดี๋ยวครับ
นี่รวยหน่อยครับ
เฮ้ย
นี่ครับบิ๊กครับ โอ้โห จากอิมพูฟครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้กิจครับ
โชว์ปืนตลอด
กิจเป็นไก่ครับ ไม้พัง ผมชื่อเก่งครับ เราไปจุดแรกก่อน
ไปแล้วครับจุดหนึ่ง
เฮ้ย จุดนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนเลยครับ จุด ลืมใส่ฉายามาแล้ว
อ้าวคุณกิต
นี้ครับปาไป คุณกิตครับไปจุดวางบีนะครับ
ไปห้องบี ครับ แป๊บนึงครับกิตยังไม่ถึง
ไอ้นี่ตัวซ้อนกันอยู่เนี่ย โอ้
เอ็นมาถึงแล้ว
นี่ครับมาร์กจุด
ไปเลย
นี่ครับ เฮ้ย คุณปิ๊กครับกลับไปไหนครับ
ไปเลย
สัญลักษณ์ปืนมันบังครับ นี่ครับ ทำมุมกันตรงนี้ครับ กระโดดปา
ไก่หลับ
นี่ครับ โอ้โห
โอ้ไก่ลอยเลยครับ
คิวได้ง่ายๆเลย
ง่ายสุดแล้วครับ
ครับ คุณกิตตามผมมา
นี่ครับ
ปากิตตามผมมาครับ
คุณครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไก่โมโหครับ
ปากิตครับ อย่าเกรียนครับ มาตรงนี้ก่อนครับ
ปากิดยิงผมไหมครับ
นี่ครับ ปากิตถือปืนส่องตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ เฮ้ย อย่าไปฟันมัน
ปากิดจะ ฟันดี
นี่ครับ จุดที่สองจะปาไปถึงตรงโน้นแล้ว
ต่อ เองตรงนี้นะครับ
เล็งตรงนี้ครับ กดเมาส์ต่ำนิดนึงครับ ปาไปเลย ไม่ต้องกระโดด
เอาไปเลย ไก่หลับไปอ่ะ
ไปหลบไป
ไก่หลับ
ลอยเลย สโลว์ด้วย บาย ไปจุด3ครับ นี่ก่อนกิจมานี่ อย่าเพิ่งวาง เฮ้ย อย่าเพิ่งวาง กิจมานี่ครับ มากิจตามผมมาครับ เฮ้ยมาเล่นอะไรกันครับเนี่ยกิจอยู่ตรงนี้ครับ ทำท่าเล็งอยู่ครับโอ้โหนี่
แนะนำจุดนะครับ
สุดยอดมาก
จุดนี้ใช้สำหรับ ทีมที่ใช้คือทีมเงินครับใช้กับทีมแดง ปาระเบิดเลย
ครับครับครับ เดี๋ยวปาให้ดูนะครับ ยืนแถวนี้นะครับ เรามาร์กจุดตรงนี้
Bomb has been planted.
วางทำไมโอ้ นี่นะครับ
ปาเลยครับ
ทำมุมแล้วปาครับ เราไปดูกัน นี่ครับคิว ง่ายๆเลยครับ
Red team win.
มาครับเดี๋ยวมาต่อจุดที่4กับจุดที่5ครับ จุดนี้ต้องใส่ฉายาซีไฟด้วย
โอเค
เพิ่มระยะขว้างระเบิด คิวเดสกู โอ้
เดี๋ยวเราให้เครดิตเขาครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้เครดิตเต็มๆครับเอากดครับปากิดกดครับ
วันนี้ต้องขอขอบใจป๋ากิจ
ครับเป็นฮีโร่ของเราครับ
เต้เลยครับ
เอาเครดิตไปเต็มๆแล้ว
จากคลิปที่แล้วเดโมผมเป็นไก่ครับแรงมากครับผมเข้าใจความรู้สึกเขาเลยครับ
กิดมานี่ครับมาตรงนี้ครับท่านเออยู่นี่ครับ กิดนั่งขี้
ป๋ากิจครับมานี่ครับ
กิดครับมานี่ก่อนครับ
มาอย่าดื้ออย่าดื้อเฮ้ย
เฮ้ย มันโหดอะ ปากิดมาตรงนี้ครับ เอา นี่ครับโอ้โห
นี่มานี่
สุดยอด นี่ตรงนี้ครับทำท่าส่องอยู่ครับ
เอางี้ก่อน จะยิงกูเลยมันกลัว
ตรงนี้นะครับ นี่ครับยืนแถวนี้ครับ
ต้องก้มนะครับจุดนี้
สังเกตขีดนี้ครับสังเกตขีดนี้ เนี่ยขีดนี้ แล้วก็หันเมาส์ขึ้นนะ แล้วปาไปเลย
มาผมไปครับ
กิดเหลือเลือดเท่าไหร่ครับ
ผมมีระเบิด
พิมพ์หน่อยครับพิมพ์
ผมมีระเบิดครับ
ใส่ฉายามาเปล่าครับ
ใส่ครับใส่ครับ
อ้าวปาเลยครับ ขีดเหลือเลือดเท่าไหร่ครับพิมพ์ให้ดูหน่อยครับ มันฟังได้ยินอยู่ปะวะ เฮ้ย อะไรวะ
เป็นไง
เฮ้ยติดเพดานนะโถเอ้ย
ต้องก่อนครับ
นี่เดี๋ยวจุดนี้ผมปาควันให้ดูมันง่ายดิเหลือหนึ่งแล้วครับ
อ้าว เฮ้ย ยิง
นี่ครับตรงนี้ครับ
เดี๋ยวครับ
ปาไปเลย
มาดูผลการระเบิดครับ
มาดูครับโดนเต็มๆ
อุ้ย ดูดิครับ อองเลยครับ
สุดยอดมากครับ
นี่ใช้ได้ครับ
หลับเลยครับ เฮ้ย โดนมันฆ่า
ยิงเอง
กิจมานี่ครับกิจครับกิจมานี่ตามผมมาครับ นี่ครับ กิจอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ย
ครับเดี๋ยวผมปามาครับ
นี่ครับ
โอ้โหจุดนี้เป็นจุดที่สุดยอดมาก
ปาแล้วบอกด้วยนะครับ
ครับผมครับผม ทีมแดงครับเกิดมามาเล็งอยู่ตรงนี้ครับ
คุณกิตเราสักครู่นะครับเดี๋ยวระเบิดจะมาครับ
ตรงนี้ครับกด F ครับ
วางก่อนนะครับ
แล้วก็
Bomb has been planted.
เศษกระจกตรงนี้ครับ กระโดดปา เฮ้ยลืมใส่ฉายานี่หว่า
นะครับ
แต่ก็โดนครับ
โดนครับโดนครับแต่สาหัสไม่ตายไม่ตายครับ
อ๋อ ใส่ฉายาแล้ว มันจะมีวิถีพลาดไปนิดนึง
กี้ผมเห็นมันตกอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ครับ ไม่เดินไปให้โดนหน่อยครับ
จากว่าไม่ทันแล้ว เราต้อง1 2 3ตั้ง
โอ้ยนี่ไก่หลับ ไก่หลับ